ปิดตำนานแสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง สาวกุ๊กก็ได้ไปเห็นพี่แพรวพราวแสงทอง ได้ทำป้ายใหม่ ของวงแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เฟซส่วนตัวพี่แพรวเนาะพี่น้องเนาะที่คนได้ฮู้จักถึงประเด็นเรื่องราวที่ผ่านมาเนาะว่ามันเกิดอีหยังขึ้นแน่ แล้วตอนนี้เพิ่นก็เดินหน้าต่างคนต่างเดินหน้าค่ะ ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั้งพี่แพรวพราวแสงทองเพิ่นก็เดินหน้าต่อไปก็คือทำงานทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุด แล้วก็ดูแลองค์กรแสงทองแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิเปลี่ยนเป็นป้ายนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ป้ายไฟนี่ค่ะพี่น้องเบิ่งนำกันค่ะ เนี่ยค่ะ ว้าวป้ายไฟมีหลายสีค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แพรวพราวแสงทองต่อไปเราก็จะได้เห็นป้ายแพรวพราวแสงทองแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าฟินแลนด์มันเป็นนามสกุลของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้แยกวงไปเฮ็ดโตเกียวมิวสิกเพิ่นแล้วเนี่ยหมอลำค่ายหมอลำเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะค่ะพี่น้องโอ้ยผู้ใดก็บ่อยากให้มันเกิดดอกค่ะ เพราะว่าแฟนคลับที่ยังฮักทั้งสองคนเพิ่นก็ยังเชียร์ให้ทั้งสองคนน่ะกลับมาฮักกัน กลับมารักกันเหมือนเดิมกลับมาเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดถ่ายคลิปถ่ายหยังร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะเวลาคนเอามาลงย้อนหลังจั่งซี้แหมเรื่องแต่ก่อนที่เพิ่นลงเวลากุ๊กกิ๊กกันมันน่ารักแหมพี่น้องมันเป็นธรรมชาติมันเป็นกันเองค่ะพี่น้องโอ้ยผู้ใดก็บ่อยากให้มันเกิดดอกค่ะมื้อก่อนที่เพิ่นไปแสดงอยู่ศรีธาตุอุดรเนาะที่ขึ้นเวทีนำกันน่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้แต่ว่าพยายามไปหาอยู่เดะว่าให้เพิ่นถ่ายรูปร่วมกันร้องเพลงร่วมกัน แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้ร้องคู่กับน้องๆเพิ่นนั่นแหละกับลูกเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ออกมาเพิ่นออกมารับเชิญไหมคะพี่น้องออกมารับเชิญซื่อๆเนาะเพิ่นก็บ่ได้ออกมาถ่ายรูปหรือว่าออกมาร้องเพลงอิหยังนำกันก็แต่ว่าก็ยังเบิ่งสายตาแล้วก็ยังเป็นห่วงเป็นใยกันคือเก่านั่นแหละพี่น้องของคนฮักกันอยู่เนาะบ่แม่นว่าคนแบบว่าบ่ฮักกันก็ยังฮักกันอยู่แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ว่าเป็นหมู่กันก่อนแหละเฮาเข้าใจอยู่ค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะโอ้ยแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็เห็นเนาะบ่าวเอ็มผู้ขอโทษนี่ล่ะค่ะก่อนสิเว้าหยังก่อนสิคอมเมนต์อิหยังเฮาก็ให้ระวังแหน่เนาะให้ระวังแหน่แล้วเรื่องนี้มันก็ฮอดโรงฮอดศาลแล้วเพิ่นก็ให้ทนายจัดการแล้วเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดมาหลายมื้อแล้วเพิ่นก็เพิ่งมาขอโทษเมื่อคืนนี้แต่ว่าแม่แพรวก็ว่าเออไปฟังไปอันนี้อยู่ศาลกันเอาไปเหมือนว่าไปเคลียร์ไปอิหยังอยู่ศาลกันเอาถ้าเพิ่นก็สิอยากเฮ็ดให้มันเป็นเคสตัวอย่างนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าคลิปนี้เขาเว้าให้เราเสียหายเสียหาย เพราะว่าเขาไม่พูดไม่เป็นความจริงเลย อย่างเช่นเรื่องแม่อย่างเงี้ย พี่แพรวก็เอาเงินของตัวเองน่ะออกมาเซา เครื่องบินเจ็ตเนาะที่พาแม่เทพน่ะ ไปรักษาตัวอยู่กรุงเทพจั่งซี้แหมก็คือเขาเว้าอิหยังออกมาบ่แม่นความจริงเลยเว้าให้เสียๆหายๆจนแม่แพรวแบบว่าโอ๊ยคันแม่นคนอื่นคนธรรมดาน่ะ เขาคิดสั้นจั่งซี้แหมเอื้อยเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะเลาก็เว้าแรงอยู่เดะเมื่อคืนนี้เลาก็ฟาดไปคักๆเลย แล้วคือเลานั่นผ่านเขาเรียกว่าอะไรนะมรสุมเนาะลูกใหญ่ลูกหยังมาหลายแล้วชีวิตนี้เลาบ่มีอิหยังที่ต้องเสียใจนอกจากแม่เลาเสียเลาผ่านเลาอิหยังเลาก็คือว่าส่ำว่าคนอิหยังเกาะเลาว่าเมื่อคืนน่ะผ่านอิหยังมาก็คือผ่านความตายมาหลายแล้วเลาบ่ย้านแล้วเรื่องแค่นี้แต่ว่าก็คืออันนี้พอมาเจอคนนี้แกแบบหนักเลยคนเอาไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วคลิปน่ะ ถึงจะลบคลิปไปคนก็โยงไปเหมือนเดิมคนก็เหยียบซ้ำเลาคือเก่าจนเฒ่าเดี๋ยวนี้คนก็ยังเหยียบซ้ำคือเก่าค่ะพี่น้องนี่แหละ เลาก็เลยว่าคนนี้มาขอโทษเลาก็เลยว่าให้ไปขึ้นลงขึ้นศาลเพราะว่าจะเป็นกรณีตัวอย่างจะเป็นเคสตัวอย่างสำหรับคนที่พูดเว้าบ่คิดคอมเมนต์บ่คิดเหยียบย่ำคนอื่น คือจั่งเจ้าของบ่เคยผิดจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะ แล้ววันนี้เนาะไปอัปเดตงานพี่แพรวดีกว่า วันนี้ทาง คืนนี้วันที่3แสงทองฟินแลนด์ เต็มวงแพรวพราวแสงทองเด้อค่ะ พี่น้องเพิ่นแฮชแท็กแพรวพราวแสงทองเลยเด้อพี่น้องนี่ค่ะ แพรวพราวแสงทองบ่มีแสงทองฟินแลนด์เลยเด้อพี่น้องเนี่ยแต่ว่าป้ายก็ยังบ่ทันได้ออกเนาะบ่ทันได้ติดใหม่เนาะพี่น้องเนาะคืนนี้วันที่3มีนาแสดงอยู่ที่วัดโคกอุดมตำบลพรเจริญอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬค่ะพี่น้องไปให้กำลังใจแม่แพรวหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อเนี่ยแพรวพราวแสงทอง กลับมาสู่เนี่ยความปังเหมือนเดิมความดังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คิวงานเดือนมีนานี่ก็คือเกือบเต็มค่ะพี่น้องผู้ใดอยากได้อยากแทรกงานเข้าไปก็คือติดต่อไปหาผู้จัดการแม่แพรวได้เลยค่ะ หรือว่าไปที่เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องที่คนติดตามเยอะๆนะคะบ่แม่นว่าเพจปลอมๆเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็ระวังแน่เพจปลอมมันระบาดเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็ได้โพสต์ล่าสุดเนี่ยค่ะ หลังจากที่เจอมรสุมอะไรมาต่างๆ นานา ตอนนี้ก็เริ่มยิ้มได้เริ่มมีความสุขมากขึ้นเพราะว่ากำลังใจล้นหลามแล้วแม่แพรวก็ได้โพสต์บอกว่า แล้ววันหนึ่งเราจะหัวเราะให้กับทุกเรื่อง ไม่ได้เก่งขึ้นนะ เป็นบ้าเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะค่ะแม่แพรวเพราะว่าแม่แพรวน่ะ เจอดราม่ามาทั้งชีวิตแม่แพรวน่ะ เจอคำดูถูกคนเหยียบย่ำเหยียดหยามมาตั้งแต่ แม่แพรวย่างเข้ามาเป็นหมอลำตั้งแต่เพิ่นเป็นแดนเซอร์ตั้งแต่พู้นแหละอายุ14 ปีพู้นพี่น้องตั้งแต่น้อยๆพู้นตั้งแต่เพิ่นสู้ชีวิตมานั่นล่ะค่ะพี่น้องจนมีบ้านมีรถมีทุกอย่างมีบ้านสร้างบ้านสำเร็จนั่นก็คือตอนเลาอายุ20บ่เลาว่า20กว่าๆบ่เลาหาเงินมาเฮ็ดมาหยังเองเลย ดิ้นรนด้วยเจ้าของเองแล้วก็ไม่เคยขอเงินใครกินไม่เคยเกาะผู้ชายหาเงินด้วยตัวเองแล้วครอบครัวพี่แพรวก็มีอยู่แล้วมีฐานะอยู่แล้วแม่ค่ะพี่น้องบ่เคยว่าจะไปเอาเงินผู้ใดนี่แหละตั้งแต่รู้จักเอื้อยเลามานี่เลาบ่เคยว่า บ่เคยเห็นเลาว่าเลาคบคนรวยบ่เคยเลาบ่เคย แกเป็นคนติดดิน แกเป็นคนแบบว่ารักน้องรักเพื่อนรักทุกคนเวลาไปหาไปหยังต้อนรับเราอย่างดีค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะความเป็นตัวตนของพี่แพรวก็คือแกเป็นคน กันเองก็คนบ้านๆเรานี่แหละพี่น้อง เป็นคนที่แบบใจสู้เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอิหยังมาหลายบ่คิดว่าอายุส่ำนี้สิผ่านมาหลายเกิดก่อนสาวกุ๊กแค่2 ปีแต่ว่าเลาผ่านมาหลายกว่าเราเรื่องราวในชีวิตเลาเพราะว่าเลาเริ่มหากินแบบว่าทำงานหาเงินเองตั้งแต่อายุ14 ปีแหมค่ะพี่น้องตั้งแต่แต่กี้เรานั่นก็แค่เรียนเนาะเรียนธรรมดาแล้วก็ขอเงินพ่อแม่แต่ว่าพี่แพรวน่ะสู้ชีวิตมาแต่ใด ดิ้นรนมาแต่ไหนแต่ไรจนมีทุกอย่าง เนี่ยนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้ว <coughs> เราไปเปิดคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์ น้องเพลงอย่างเงี้ยน้องเพลงก็มาคอมเมนต์แม่แพรวว่าสวยมากค่ะนี่ค่ะพี่น้อง แม่คือผอมลงแฮงผอมตัว เพราะว่าช่วงหนึ่งที่เพิ่นเจออันนั้นเนาะเจอมรสุมลูกใหญ่เนาะบวกกับที่แม่แพรวมีสูตรดีๆเคล็ดลับดีๆขายของซอยเอื้อยข้อยก็เด้อข้อยก็กินเด้อพี่น้องเนี่ย ข้อยคลอดลูก3คนข้อยกินของเอื้อยข้อยนี่แหละข้อยก็เลยผอมข้อยก็เลยจ่อยลงได้ มันเหมาะมากเลยค่ะออกดีมากเลยค่ะล้างลำไส้ดีเนี่ยค่ะแม่แพรวเป็นคนตัวใหญ่นะแต่ก่อนเนี่ยพอมาเจอตัวนี้นี่ เราพร้อมเลยค่ะทักไปซื้อนำเราเลยค่ะดีท็อกพาวซัมมิ่งเนี่ย สาวกุกซื้อมาอยู่ในโปรโมชั่นกล่องใหญ่แถมกล่องเล็กนี่ค่ะกล่องเล็ก5ซองกล่องใหญ่10ซอง10ซองหรือ7ซองวะประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าเนี่ยเราก็ดีใจที่แฟนคลับยังรักยังไอ้นี่เหมือนเดิมเพราะว่าวันก่อนก็ได้ไปเห็นเนาะว่าจากคนที่เคยด่าแล้วก็เขาก็เลิกด่าแล้วเขามาให้กำลังใจเขามาขอโทษแม่แพรวทั้งในแชทบ้างทั้งในคอมเมนต์แม่แพรวบ้างคนที่เขาคิดบวกเนาะพี่น้องเนาะเขาก็กลับใจเขาก็เศร้าเว้าเศร้าตอกย้ำเศร้าเหยียบย่ำคนได้แล้วเพราะว่าเขาก็จะย้อนไปดูในชีวิตของตัวเองว่าเอ้ากูก็บ่เคยถืกกูก็บ่เคยดีตัวนี้จังซี่แหมค่ะพี่น้องเพราะว่าคนเฮามันก็บ่ได้ถูกไปเบิด 100% แม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องมันต้องมีข้อบกพร่องอะไรกันบ้างมันก็ต้องให้อภัยกันบ้างค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะแม่แพรวเป็นคนสู้ชีวิตอดทนอีหลีค่ะแฟนคลับก็คนที่รักก็รักเนาะคนที่รักก็รักมากมายบางคนไม่รู้จัก ได้ยินข่าวก็แบบว่าเห็นใจเห็นใจเป็นห่วงเพิ่นหลายหลายค่ะพี่น้องอ่ะเอาเป็นว่าเฮาก็ติดตามวงแพรวพราวแสงทองกันต่อไปนะคะ คืนนี้ก็ไปให้กำลังใจที่วัดโคกอุดม ตำบลพรเจริญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ พี่น้องทางบึงกาฬใกล้ๆใกล้เคียงไปให้กำลังใจ วงแพรวพราวแสงทองเยอะๆนะคะ เนี่ยค่ะ ปิดตำนานแสงทองฟินแลนด์แล้ว อันนั้นก็เป็นแค่ตำนาน อนาคตเราก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็คือแม่แพรวก็พร้อมเดินหน้าใหม่ค่ะ พี่น้องป้ายใหม่ นี่แหละค่ะ เอาเป็นว่ามื้อนี้สาวกุกอะมาอัปเดตข่าวคราวของแม่แพรวไว้แค่นี้นะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ